One, two, three, come on!
ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมมีมือถือนะครับ เป็น iPhone นะครับหก พัทนะครับหกพัทนะครับ มาอาการก็คืออ่าหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือทัชสกรีนไม่ได้เนาะ ตอนนี้ผมแก้เรื่องอาการทัชสกรีนไม่ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอาการเพิ่มเติมก็คือแบตหมดไวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้อาการแบตหมดไวนะครับสำหรับมือถือ iPhone นะครับ อ่าไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น แนวทางในการแก้ไขปัญหาของทางร้านนะครับ ร้านอื่นหรือช่างท่านอื่นนะครับ อาจจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันไป เครื่องไม้เครื่องมือที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็ ลองรับชมเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับผมครับ มาเริ่มกันเลยครับ เบื้องต้นผมก็จะทำการนะครับ แกะมือถือเพื่อที่จะนะครับ นะครับปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จ่ายไฟจาก supply ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าหลังจากที่เราเปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนที่ตัวเครื่องนั้นพักนะครับ พักหรือว่าอยู่ในโหมด sleep mode เนี่ยหรือพักหน้าจอเนี่ย มีการกินกระแสค้างมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ มันก็จะเหมือนกับว่าตอนที่เราเนี่ย พักหน้าจออยู่เนี่ยตัวมือถือนั้นมีการกินกระแส ค้างมากน้อยแค่ไหนดูที่ตรงนี้นะครับ ดูทางด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นปล่อยจ่ายไฟไปที่ สี่จุดสอง โวลต์เองนะครับผม ทำการเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องนะครับ หลังจากที่ตัวเครื่องเปิดติดขึ้นมานะครับ ผมก็จะทำการนะครับ เปิดโหมดนะครับ เครื่องบินนะครับ เพื่อที่จะปิด Wi-Fi แล้วก็บลูทูธถอดซิมการ์ดออกนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยกินพลังงานน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเราเปิด Wi-Fi แล้วก็บลูทูธเนี่ย ตัวเครื่องนั้นจะกินพลังงานเยอะนะครับ เสร็จแล้วก็จะกดพักหน้าจอนะครับ อ่าแล้วพักหน้าจอในที่นี้ก็เหมือนกับเราเปิดเครื่อง standby นะครับ รอ การทำงานอย่างเช่น โทรเข้าโทรออกหรือว่าเฟซไลน์นั่นเอง เหมือนกับเราที่เราไม่ได้ใช้งานมือถือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไฟนะครับหลังจากที่เราอยู่ในโหมด Sleep Mode เนี่ยตรงนี้นะครับจะลดลงไปที่ ศูนย์กว่าๆเลยหรือเปล่าหรือจะกินค้างอยู่ที่หนึ่งร้อยหรือสองร้อยกว่าๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันสักครู่หนึ่งครับ อ่าครับหลังจากที่ผมทิ้งเครื่องไว้สักพักหนึ่งนะครับผ่านไปประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับก็รอดูแล้วนะครับว่าตัวเลขตรงนี้นะครับก็ยังค้างที่หนึ่งร้อยกว่าๆนะครับไม่ลงไปที่ศูนย์นะครับผมทั้งๆที่เรา พักหน้าจอแล้วนะครับวิธีนี้ก็สามารถเช็คกับเครื่องที่เข้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับถ้าลูกค้าบอกอาการคือมีอาการแบตเตอรี่หมดไวนะครับชาร์จแป๊บเดียวเต็มอะไรพวกนี้นะเราก็วิเคราะห์อาการก่อนว่าเป็นปัญหาที่ตัวบอร์ดหรือเป็นปัญหาที่ตัว แบตเตอรี่นั่นเองนะครับอย่างเครื่องนี้จะเป็นปัญหาที่ตัวบอร์ดนะครับเพราะตัวบอร์ดเนี่ยมีอาการช็อตแล้วก็กินกระแสค้างอยู่ประมาณนี้เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์ปัญหากันนะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะเริ่มทำการนะครับอย่างตัวนี้เครื่องมันยังเปิดติดอยู่นะ นะครับ เปิดติดนะครับเราพักหน้าจอแบบนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มนะครับทำการถอดนะครับตัวแพรนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมก็จะถอดแพรสแกนนิ้วนะครับ ดูว่าอาการกินกระแสเนี่ยตกลงไปไหมนะครับหนึ่งแพรสแกนนิ้วนะ สองนะครับแพรกล้องหน้าครับ อ่าตอนนี้ผมถอดแพรกล้องหน้าออกไปแล้วนะครับ ก็ยังมีการกินกระแสอยู่นะครับสามแพรชาร์จนะครับ พอเราไล่ถอดแพรทีละแพรเนี่ยตัวเครื่องยังมีอาการนี้อยู่แสดงว่าก็เป็นปัญหาที่ตัวบอร์ดโดยตรงนะครับเห็นไหมตัวเครื่องยังเปิดติดอยู่นะ นะครับนะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการแกะบอร์ดออกมาเพื่อที่จะวิเคราะห์ปัญหาต่อไปนั่นเองนะครับ อ่าตัวนี้เราก็ปิดเครื่องไปก่อนนะครับ ผมก็จะเก็บ ตัวสะพายตัวนี้ไปก่อนนะ ฝากย้ำไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือที่ผมใช้งานนะครับช่างร้านอื่นอาจจะ ใช้งานเครื่องไม้เครื่องมือตัวอื่นนะครับจุดประสงค์ เป้าหมายแล้วก็เป้าหมายคือจุดเดียวกันก็คือการแก้ไขปัญหาเครื่องของลูกค้านั่นเองนะครับก็ สุดแล้วแต่ว่าร้านค้า นะครับร้านอื่นจะใช้เครื่องมือตัวตัวไหนนะครับขอแค่จบงานให้ลูกค้าได้ก็พอนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้เครื่องไม้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ครับก็จะเป็นเครื่องมือตัวนี้ครับ อ่า ครับก็จะมีเส้นทางที่นะครับเชื่อมต่อเข้ากับ ระบบชาร์จนั่นเองนะครับผมก็จะ วัดในส่วนของเส้นทางไฟ วี ซี ซี หนึ่ง กับ เอ ซี ซี สอง นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็คือผมก็จะใช้หลักการวิเคราะห์จากรูปภาพนะครับตัวนี้ผมเซฟไว้นะ ตัวนี้คือรูปจากบอร์ด D นะครับเรามาวัดจากบอร์ดของลูกค้ากันนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัว อุปกรณ์นั้นนะครับมีอาการที่รูปภาพที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ นะครับตัวนี้อ่ะ เรามาดูในส่วนของจุดที่สองนะครับ เอ ซี ซี สอง นั่นเองนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเห็นไหม คล้ายๆกับรูปอันนี้นะครับเรามาดูบอร์ดของลูกค้ากันนะครับ เห็นไหมก็จะมีอาการคล้ายๆกับ เป็นอีกรูปหนึ่งออกไปนั่นเองนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขนะครับ เปลี่ยน ไอ ซี ที่เรามักจะเรียกติดปากกันว่า ยู สอง แล้วมาเช็คอาการดูนะครับว่าจะใช่ที่ผมสงสัยหรือเปล่านั่นเองครับ เราก็จะมาเริ่มซ่อมกันเลยครับ นะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าปกติเนี่ยอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone นะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีฝาซิงค์เหล็กครอบอยู่แบบนี้เห็นไหมเราต้องเปิดฝาซิงค์เหล็กพวกนี้ออกนะครับในกรณีที่โดนน้ำหรือว่าโดนฝนนะครับ ถ้าบอร์ดมีอาการช็อตเนื่องจากโดนน้ำเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำการ ยกซิงค์พวกนี้ออกนะครับเพื่อเช็คอุปกรณ์ภายใต้ฝาเหล็กตัวนี้ว่ามีอาการโดนน้ำหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็จะบอกกับลูกค้าว่า น้ำอ่ะมันเป็นอุปกรณ์ที่มัน สสารที่เป็นของเหลวนะครับมันสามารถไหลเข้าไป ในพวกใต้ฝาซิงค์พวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าฝาซิงค์พวกนี้มันไม่ได้ปิดรูสนิทนั่นเองนะครับลองดูนะ ไหม ครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ผมสงสัยก็คือจะอยู่ที่ตรงนี้ครับดำๆตรงนี้นะ นะครับ มีนะครับในส่วนของตัวกาวเนี่ยครอบคลุมอยู่เดี๋ยวเราจะทำการ ขูดกาวแล้วก็เอาอุปกรณ์ชิ้นนี้ออกครับรอสักครู่ครับ อ่าตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ทำความสะอาดนะครับ บนพื้นผิวของตัวอุปกรณ์ที่เรายกออกไปเรียบร้อยเห็นไหมครับ พร้อมที่จะวางตัวใหม่ละเรียบสนิทแบบนี้เห็นไหม ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มวางอุปกรณ์ตัวใหม่กันเลยนะครับ ถ้าเราทำทำงานสะอาดนะครับเรา มั่นใจว่าเราวางรอบเดียวเนี่ยไม่มีปัญหานะครับก็ ทำให้เราเนี่ยจบงานได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับงาน จะไม่ตีกลับนั่นเองนะครับ จะไม่ใส่ในส่วนของตัวฟักนั้นเยอะนะครับผม อุปกรณ์ตัวใหม่ผมได้ทำการบอลขาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมเอามาวางได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็วางเรียบร้อยนะครับ เห็นว่าอุปกรณ์ที่เราทำการยกเนี่ยครับยกแล้วก็วางไปใหม่เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่ชิ้น เล็กนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ ต้องมีในส่วนตัวช่วยคือกล้องนะครับส่องแล้วก็มีหัวแรงที่ ปลายมี ขนาดที่เล็กนะครับเพื่อที่จะเก็บ กาวแล้วก็เก็บตะกั่วที่ติดอยู่ตรงใต้เม็ดตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม ลองทดสอบใส่เข้ากับตัวบอดี้นะครับแล้วก็เปิดดูว่า อาการนะครับ กินกระแสค้างนั้นหายไปหรือเปล่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมารอดูนะครับว่าตัวเครื่องนั้นจะ ตกลงไปที่ ศูนย์นะครับหรือว่าหลักสิบนะครับหลักสิบเมื่อกี้เรามันจะค้างอยู่ที่หลักร้อยนั่นเองนะครับเห็นไหม ตอนนี้ตัวเครื่องเนี่ยตกลงไปแค่หลักหน่วยเลยนะครับหลักหน่วยก็คือแค่สามมิลลิแอมป์นะครับผมเปิดให้ดูนะว่าตัวเครื่องนั้นยังคงเปิดติดอยู่นะครับ เห็นไหม ถ้าเราสลีปลงไปปุ๊บนะครับ ก็จะตกไปที่หลักหน่วย เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ เห็นไหมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม เลยนะครับ คือแทบจะไม่กินกระแสนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ทำให้ตัวเครื่องน่ะ อาการแบตหมดเร็วนะครับ ก็หายไปนะครับผม อุปกรณ์ที่ผมเปลี่ยนก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ชื่อว่า ไตสตาร์นั่นเองครับ ไตสตาร์ก็คืออย่างที่ช่างทั่วไปอาจจะเรียกติดปากกันว่า ยู สอง นั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่า ไอ ซี บนตัวบอร์ดของ iPhone นะครับ มันมี ไม่ใช่แค่อุปกรณ์แค่ ไอ ซี แค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับ ก็คือมันมีหลากหลายตัวมากเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่มันจะช็อตนั่นเองนะครับ เราก็วิเคราะห์ปัญหาไปทีละตัวนั่นเองนะครับ อย่างตัวอย่างภาพของอาจารย์นกนะครับ ที่ใช้ ช่วยในการวิเคราะห์ปัญหานะครับ เดี๋ยวมาให้ดูนะ นะครับ ก็จะเป็นภาพบอร์ดรวมๆนะครับ ในส่วนตัว iPhone หก Plus นะครับผม iPhone แต่ละรุ่นก็จะมี ไอ ซี แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็จะมีภาพบอร์ดโดยรวมนะครับ ไอ ซี แต่ละตัวก็จะมีหน้าที่การทำงานแตกต่างกันไป แล้วก็ เราต้องวิเคราะห์ปัญหาว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนที่มันทำงานขณะที่ มันสลิปอยู่ หรือว่าทำให้เกิดการ กินแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะสำหรับงานนี้นะครับ เครื่องนี้ก็จบลงไปอย่างสวยงามครับ เปลี่ยน ไอ ซี หนึ่งเม็ดนะครับผม ตามในคลิปนะตั้งแต่ต้นที่เราได้รับชมกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการแก้ปัญหา iPhone นะครับ เครื่อง กินแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าแบตเตอรี่หมดไฟไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดจากแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ เพราะตัวนี้เราเช็คกัน ตั้งแต่ต้นคลิปก็คือเป็นปัญหาที่ตัวบอร์ดนั่นเองนะครับ ก็ฝาก กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ กดแชร์ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone นะครับ มาซ่อมที่ร้านออมทรัพย์โมบายได้ครับ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมให้บริการครับผม อย่างนั้นก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
กดแชร์กดไลค์ฉันจะโมบายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนี่นะคะ เย้